คุณผู้ชมกับล่าสุดมีรายงานข่าวด่วนเข้ามานะครับว่ากองทัพอากาศได้ออกปฏิบัติการ F16 นะครับทิ้งบอมไข่เบอร์ศูนย์ใส่ฐานที่ตั้งของทหารเขมรน,นะครับที่ยิยงปืนใหญ่โจมตีเข้ามายังฝ่ายไทยจุกๆเช้าวันนี้ 8ลูกด้วยกันนะครับถือว่าเป็นการปฏิบัติการอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะที่พูดถึงมากที่สุดก็คือการถล่มคาสิโนบริเวณช่องอานม้านะครับซึ่งทหารเขมรที่ไทยนี่ปวาผู้จาตกตกใจนะครับเนื่องจากเราสืบทราบนะครับว่ามันซุกซ่อนอาวุธนะครับฐานยิงจรวดแล้วก็โดรนอาวุธนะครับอยู่ในพื้นที่ของคาสิโนแห่งนี้เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอกันนะฮะว่าเขมรเนี่ยตื่นตกใจกับปฏิบัติการเร็วของทหารไทยเนี่ยอย่างไรกันบ้างอ่ะดูนะ

และสำหรับสถานก,การณ์ล่าสุดเนี่ยตอบโต้ไป8ลูกหลังจากขเขมรเนี่ยยิงมาก่อนนะครับแต่ล่าสุดก็ทําให้ทหารไทยนะครับเสียชีวิตไปหนึ่งนายแล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีก4คนยืนยันจากโคษกกองทัพบ,บกนะครับที่ฐานอนุพงศ์ในขณะเดียวกัน4จังหวัดในแนวชายแดนไทยกัมพูชาสุรินบุรีรัมศรีสเก็บวราชธานีสั่งอุปะยะพประชาชนแล้วนะครับแล้วก็ยังพบว่าขเขมรเนี่ยล็อกเป้าจะยิงโจมตีโรงพยาบาลประสาทจังหวัดสุรินแล้วก็สนามบินของจังหวัดบุรีรัมย์นะแต่เราก็ถล่มไปละ นะตัดไฟแต่ต้มรวมเพราะนั้นประมาทไม่ได้ขเขมรเนี่ยวางแผนชั่วกว่าครั้งที่แล้วอีกนะครับในขณะเดียวกันกองกาลังบูรพาก็ประกาศให้ประชาชนที่สาแก้วแนวชายแดนอพยพไปอยู่ศูนย์พักพิงตามแผนด้วยนะครับสถานการณ์หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปผมจะเกาะติดสถานการณ์เอามารายงานให้กับคุณผู้ชมได้ร,รับทราบนะครับหากชื่นชอบกา like, กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือว่ากดซับสไครต์เอาไว้ได้เลยครับแล้วครับสาหรับ อีซี่คอฟฟี่โดยทีมข่าวอีซี่ยุคนคุณผู้ชมครับผมร่วมกับผู้เชี่ยวชาญตามหาสูตรนะครับของกาแฟที่ผมกินมาทั้งชีวิตผมอยากกินกาแฟที่ดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินแล้วก็มีเห็ดสมุนไพรนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยครับเรื่องสมองเรื่องความจำเรื่องระบบประสาทเรื่องของสายตาเรื่องของออหลอดเลือดเรื่องของหัวใจคุณผู้ชมครับ ชุดละแค่เพียง390บาทเท่านั้นนะครับหาคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือจะเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างข่าวนะครับไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ใน y t u t u นะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปในกล่อง In Box พูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับชุดละ390บาทนะครับมีทั้งหมดเนี่ยซองนะครับผมเน้นมาเพราะว่ากินกาแฟมานานละ อยากได้กาแฟที่เอ้ยกินแล้วก็ทําให้มันตื่นตัวกระฉับกระเฉงอังคงรักษาความอร่อยสู้ยี่ห้อแบรนด์ดังๆได้แต่ได้ที่แตกต่างอะไรฮะก็คือดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้ถ้าผมไปไหนมาไหนหลายคนก็ทักว่าผมดูเหมือนว่าหน้าตาผ่องใสขึ้นแล้วกม็มีมีรูปร่างที่ดีขึ้นใช่ครับผมก็ พยายามดูแลรักษาสุขภาพนะครับทั้งควบคุมน้าหนักทั้งหาของมีประโยชน์ทั้งออกกําลังกายทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันนะครับเพราะฉนั้นกาแฟ easy coffee ที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปกินได้กับหลายอย่างนะครับนะจะไปเติมน้ําตาลเองก็ได้มันเป็นกาแฟแดำนะฮะเติมตาลเติมครีมเองหรือจะไปผสมในโ,โกโก้น้ําส้มน้ํามะพร้าวสมไม่ทุกแบบนะครับเพราะว่าทางผู้เชี่ยวชาญทีมงานที่เขาเราทางานมาหลายเดือนนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อมันง่ายที่สุดแต่สาระสำคัญก็คือตอบโจทย์พี่ยุคนดูแลสุขภาพความทรงจําสมองนะระบบประสาทเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างหากคุณผู้ชมสนใจนะฮะและก็บรายได,ได้แน่นอนครับเหมือนเดิมครับส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวเอาไปทํากิจกรรมข่าวเอาออกโลดแล่นในสนามนะครับแล้วก็ทํากิจกรรมช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมนะครับผมทาแบบนี้มาตั้งแต่ขายแหนมแล้วขายไส้อัว่ววันนี้ทํากาแฟเพราะว่า จุดเริ่มต้นเนี่ยอยากตอบโจทย์ตัวเองก่อนนะครับตอบโจทย์ตัวเองก่อนส่วนใครจะมองว่าผมเป็นนักข่าวขายของผมก็ไม่รู้จะไปถกเถียงกับคนเหล่านั้นนี่ให้มันได้อะไรขึ้นมานะครับองค์กรผมมีคนเนี่ยนะครับหลายสิบชีวิตอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับต้องดูแลเขาต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายโอ้โหค่าน้ําค่าไฟค่ารถค่าราถ้าหาเงินไม่ได้แล้วจะไปทําเป็นองค์กรยังไงก็ไปเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัทให้มันจบเรื่องสิ้นเรื่องสิ้นราวไปแบบนั้นแต่ผมมีความตั้งใจ ที่อยากจะเป็นองค์กรข่าวที่เป็นปากเป็นเสียงแล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องออกมายืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองนะฮะนี่ฮะ easy coffee นะครับชุดละแค่เพียง300 3 0 0อะไรบาท1ชุดมี12ซองนะครับหากสนใจพิมพ์สนใจสนใจหรือด้านล่างนะครับมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปได้เลยนะครับหรือก็อินบ็อกซ์ก็ได้นะครับง่ายๆเลยครับ สำหรับส่วนประกอบนะครับก็จะใช้กาแฟอาราบิก้านะครับที่ช่วยในระบบเผาผลาญแล้วก็เป็นกาแฟอย่างดีหอมมากครับคุณผู้ชมครับส่วนนี่แหละครับที่ผมบอกว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพเลยนะครับผมในวัยที่กําลังจะอายุใกล้40ปีก็ต้องบารุงกันสักหน่อยเห็ดลิ้นจือครับคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระต่อต้านการเสื่อมของเซลล์สมองป้องกันอัลไซเมอร์พากินสันและบํารุงดวงตาเห็ดยามาบูชิตะเกะฟื้นฟูและเสริมสร้างเซลล์ประสาท เซลล์สมองป้องกันพากินสัรอัลไซเมอร์ซึมเศร้าและเสริมความจําให้ดีขึ้นทังเช่าครับช่วยลดอาการอักเสบเสริมสร้างระบบประสาทป้องกันการเสรื่อมของเซลล์สมองและเสริมสร้างความทรงจําหัวชิโคลี่ครับพรีไบโอติกสร้างสมดุลให้กับระบบร่างกายให้ความหวานจากธรรมชาตินะครับเห็ดชิตาเกะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยป้องกันแบคทีเรียและก็เนื้องอก เห็ดไมตาเกะครับเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองนอกจากนั้นเรายัางมีวิตามินนะฮะเป็นวิตามิน A บำรุงสายตาช่วยการมองเห็นวิตามิน B5 นะครับกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่บำรุงระบบประสาทสร้างภูมิคุ้มกันและวิตามิน B12 ินะครับบำรุงสมองระบบประสาทและป้องกันภาวะสมองเสื่อมคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเน้นไปที่เรื่องของการ ดูแลสุขภาพร่างกายให้เข้มแข็งให้แข็งแรงนะครับเพราะว่าวัยทํางานบากบั่นนะครับเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่ก่อนเลยครับระบบสมองความทรงจําระบบประสาทหลังจากนั้นก็มาที่หลอดเลือดหัวใจนะครับทำให้ร่างกายเด่ยนะครับมันมีความสมบูรณ์แล้วก็เติมวิตามินลงไป รับประกันครับว่าผมทําข่าวหาข้อมูลศึกษาข้อมูลมาหลายสิบปีนะครับการที่จะเลือกกาแฟให้กับตัวเองสักชุดหนึ่งเนี่ยนะครับคือพูดง่ายผมไม่อยากกินกาแฟทั่วไปแล้วมันไม่มีประโยชน์อ่ะมันได้แต่กินกาแฟผมอยากกินวิตามินเข้าไปด้วยผมอยากมีโอ้เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มราชาสมุนไพรเห็ดเลยนะครับที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะไปเสิร์ชเนี่ยเป็นของชั้นเยี่ยมอยู่แล้วนะผมก็เอามาผสมกันแล้วก็ตอบโจทย์ตัวเองแล้วก็กินเองด้วยนะครับ ของแท้แน่นอนนะอย่างที่ผมบอกอะช่วงนี้ผมไปไหนมาไหนคนจะทักหน้าตาผมผ่องใสมากขึ้นนะครับน้าหนักผมก็ลงนะแต่ผมทําหลายอย่างพร้อมกันไปไงออกกําลังกายควบคุมอาหารเ,เลือกของที่มีประโยชน์เนะีเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ผมเลือกมามีประโยชน์แน่นอนนะค,คุณผู้ชมสนใจพิมพ์คข้าาสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือเอาชัวนะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับหรืออินบ็อกซ์นะครับชุดละ390บาทเท่านั้น ขอบพระคุณที่เอ็นดูและก็สนับสนุนทีมข่าวของ Easy News e a อีซี่ยุคนมาโดยตลอดผมก็จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับคุณผู้ชมและจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนขอบพระคุณครับ